แปลงก็อยู่
ผัดผักบุ้งพี่น้องตาหน่อยลงมือเองเด้เนี่ยผัดผักบุ้งใส่หนัง ใส่หนังหมูอืมแล้วก็ หมู
เออ
เขาเอิ้นว่าหมูทอดกระเทียมก็ได้ครับผมหมูผัดกระเทียมก็ได้
อืม
เฮ็ดแบบมั่วๆสูตรตาหน่อยแล้วก็ไข่เจียวให้ลูกให้หลานกินพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผมกับบรรยากาศ อาจสิไร้สาระแน่เนาะอืม <laughs> กินข้าวนำกันครับผม เดี๋ยวตาหน่อยสิออกไปลัดไฟก่อน
ลัดไฟ
อืม
มึงได้เผาไฟ
อืมเดี๋ยวให้แพรว่าเอ่อให้เอ่อน้องไม้ปิดกล้องให้เด้อ มากินข้าวเดี๋ยวตาหน่อยไปลัดไฟก่อน
เอาไม่หน่อยแท้ เอิ้นพ่อใหญ่ไส้น่ะไปนำ
อืม
ไส้ไผ่น่ะ
แม่มากินข้าวเดี๋ยวข่อยไปลัดไฟก่อน
มันเฮ็ดหยัง
มันเอาไปนอน เอาไปไฟเรียนนอกค่ะ ไปปิดกล้องให้หน่อยเด้อ
เออ
มันไปหาอย่างนี้บ้างพี่
โอ้ยยังว่ามันไป
ตามไก่
แม่ไปไหน
ต้มไก่
มันมากินข้าวบ่ นะ
ต้มไก่ได้
บ่มีบ่แม่
ว่าแม่
แม่ใหม่
เอิ้นพ่อใหญ่ใส่ได้อยู่บ่เขา
ได้เอิ้นพ่อใหญ่ไส้ไปนำไปลัดไฟไฟซอยจักบาทแน่สั้น พ่อใหญ่ใดเราสุมไฟว่าซั่น
บ่กินข้าวบ่ บ่ได้
ไปลัดไฟ
งานกูว่าแล้ว
บ้านสิอยู่บ่ได้
อิหยัง
มันย้าน
เดี๋ยวเข้าไปเอาจริงหน่อยดูกันเดี๋ยว
มากินข้าวบ่บี
อย่าไปเหรอ
เอา มาเอาเลย พิมพ์
กล้าเป็นหยังสิบ่กล้า แล้วแต่มึงก็ไปบอกแล้วไป
เร็ว
มันบอกแม่ตะต้อยมาบอก
แม่มาอ้วน ยังอันขี่รถไปเมืองว่าเป็นบ่ ไอ้ไปขี่รถไปเมือง ไอ้หน่อยมาเอิ้นเอาบ่ว่าซั่น อันนั้นก็บอกแล้วออกไปลาดซอยเลยถ้าอ้ายบ่ไปเอิ้น
โอ้
ออกไปอันลาดไฟซอยพ่อจักบาทเนี่ยเอาว่าซั่น
นี่ ไม่ได้สุด โอ้ยเนี่ย
เขาบอกต่อบ้านไหนมาซั่น
แค่ โหดนะพี่พี่มันตด
ว่ายามันเขาก็ไพ่เขา
เอ้ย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 
ตั้งเล่าสุมให้อันลอกกองเฟี้ยงเฮานี่อีก
เอ้ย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 
แล้วสูงให้ไหน
มาปะ
สิเอาให้เลาะนี่ล่ะก็ไผ่นี่ล่ะ
เจ็บ
มองพี่ มองทั้งพี่กวนทั้ง ของพวกละดวนท่านใดสุมดอก แล้วอย่ามันเอาบ่ฟังค่ะมันบ่หลายคน
น้องสิยกมือแล้ว สุมหมองใดที่มันสุมได้ก่อน
อืม ก็สิเวียนให้พี่วันให้อัน
ให้กระรอกกระท่อมบ่
อืม
รอห้องน้ำบ่
ให้ห้องน้ำเขาไหลลง เอาให้นั่นก่อน เอาไปยาย เอาว่านี่น้ำปลา
อ่า อ่า
นี่หมูทอดได้บ่แม่นอันไหน
มีความตื่นเต้นมาฝาก ฮะเขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่ฮู้เต็มเลย
ยังไง
เนี่ยค่ะ
ไปเร็ว
ไป
มันไปนำกันแล้ว
เอาบ่
เออ
อืม ให้นะเอาเอาใส่ออกไปน้ำอืม
สอดท้ายกันไป
ไปปะ
เออว่ามันยานเจ้าบ่กล้าเอิ้นเล่าหั่นดอก
เออตรงนี้ เอา อืมเป็นยังบ่กล้าเอิ้น
นาฬิกา
ไปถามเพื่อนสิ
เออ เราบ่เรากำลังสอนกันออกไปพอดี
นี่นั่งอยู่นี่ดู
อืม
เอาแห่คือแม่งเมา
อย่างมัน นาฬิกา
ถ้าก็เจ้าของเฮ็ดอยู่ผู้เดียวจักไผสิฮู้นำล่ะเนาะ
ตาสองเฮ็ดจังไดแล้ว เจ้าเฮาก็ให้กินแล้วเนาะเฮาเฮาบ่ให้
โอ้มีแต่แมงเมา
เอิ้นก็ซ้ำนี่ก็จักเฮ็ดจังไดล่ะ ตีมาอีบังอืมอืมอืม
โอ้
ยานะ
ยายก็สิได้กินดีนะ
ขาดกระซ้ามันพอลูก
อิหยังอะ
สายนาฬิกามัน มันก็หลายปีหรอกมันก็ขาดนั่นล่ะ
กินไว้อยู่ซุหม้องบ่นี่
ลงผู้ใด
ของอีไม้
ป้าเนี่ย
เธออย่าอวดเก่งนะเธออย่าอวดเก่งนะ
กินบ่เข้า
กินแล้ว
เธออย่าอวดเก่งนะ เธออย่าคุบเข้านะ
กำลังมัน ยืนยืนเป็นกำลังมัน
ยืนเองกำลังมันเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องอยากยืน
ฮัลโหล
อือ
แมงเมาก็มาของเราบ่มา
อย่าง
แมงเมา
ถือโทรศัพท์
ด่ามันเหรอ
ถือโทรศัพท์
เมืองนอกมันกลุ่มเด้อ
โอเค
สิไปไส
เป็นเรื่องของ
น้องมึงเวลาน้องปีนเด้อ
น้องสิผมไปเลยลูกจะเฝ้า
เอาน้องได้เลยไหม
พิมพ์มึงอย่าให้หัวน้องฟาดคือเมื่อคืนเด้อ
ไป
อีใหญ่ใช่
โอ้ยเขาไงใส่
หืม
มันบ่ได้เฮ็ดเมื่อคืนเนี่ยอีนี่มันกระโดด มันกระโดดเขาแล้วมันเด้งไปจังซี่นะ
อืม หน้าลาเบิดแล้ว
เออหน้ามันลามันยี่ห้องไห้
อืม
นี่ไปอยู่หน่อยได้ว่าอั่นขอยว่าจะอย่าปากขอยว่าสิ
น้องเฮ็ดเอง อืม
ไปอยู่หน่อยมันก็เลยพาของอีหลาบ่ได้ผิดอีหลาบ่ได้ผิด อีหลาอย่าให้ซั่นไผให้ซั่น
จันยืน <laughs> หน้าลาเบิดแล้ว
มันย้าน
อืม
ว่าว่าเจ้าของเฮ็ดน้อง
บ่
ย้านว่าเฮ็ดน้องเจ็บ
อืม
มันว่าพิมพ์บ่ได้เฮ็ด
มันเลยมาสอนสู่ฟัง
ข้อยก็เห็นอยู่ข้อยเห็นว่าอีนี่มันกระโดดใส่เบาะอะนะแล้วมันหงายเออมันหงายไป
อีน้องเฮ็ดเองว่าซั่น มันเข้าใจปานมันมันย้านเฮาว่าให้มัน
ข้อยก็เลยทำท่าว่าโอ้ยเนี่ยมันหัวแล้วพิมพ์มันหัวแล้วข้อยเลยว่า ข้อยบ่อยากให้มันว่ามันผิดนะ
อืม
ว่าอีเนี่ยหัวแล้วพิมพ์ กินข้าวแซ่บอยู่บ่แม่
เพราะกันนั่นล่ะ
มันก็ต้มแต่เว้นน่ะเพิ่นว่าเอาข้อยก็อยากนอนเนาะหั่นดอกข้อยแฮ่งกินยาไปสองเม็ดแล้วหั่นดอก
ผู้ใด
ยาย
ป้าตะเวนเอาอีกวัน
อืมต้มแล้วข้อยก็เอาเข้าตู้เย็นมื้ออื่นข้อยก็อุ่นหั่นตั่ว
มื้ออื่นก็อุ่น
ซั่วมันสิสุก
ได้ก็เอาไปหั่นตัวเนาะเจ้าก็ได้ตัวสิมาต้มยามมื้อเช้า
ตอนนี้สามทุ่มก็สิสุกบ่
อีหลามาเขาซีนั่นนะเด้อมื้ออื่นอย่าเพิ่นกินนำ อย่าเพิ่นบ่ห่อข้าว
มึงยังมาสวยเอา
บ่แม่นก็นึ่งยามมื้อเช้าหั่นล่ะไผสิมานึ่งยามมื้อสวยอีกเจ้าก็ได้
บ่
หนึ่ง
อุ้ยเฮ้ยอีนี่
ฝนตกลูก
เอาน้ำปลามาหนึ่งเขา มาเขามันนั่น มันสิ หลายขึ้นอีกจักหน่อยเนี่ย
แกงหน่อไม้กับต้มปลาแล้วมั้ง
อืม
ข้าวเย็นใส่บ่ได้เด้เมีย
อืม
มันเป็นข้าวสารหลายหลายวันนี้มันข้ามมื้อแหม มีแต่ติบเก่าเอาข้างข้างข้างบัดนี้ข้อยจกจกใส่กันมันเมื่อยบัดนี้
บ่ได้บอกยายซักที่เผาให้ก็บ่ซักเพิ่นออกไปเลย
ราคาจม
อืมข้าจมอยู่ ทิบเขาใหญ่นั่นบอกให้ซักเอาเขามาให้ซักก็บ่ซัก
โอ้กูซักเบิดแล้ว
อันใหม่อันใหม่
อันใหม่ข่อยนั่น
แล้วบ่ทันเห็น
กูบ่หูจักเลยม่วนน่ะ
ซื้อมื้อเช้านี่
บ่จักแล้วกูบ่เห็น
โอ้ย
ซื้อเจ้าซื้อเถอะ
ติ๊บเก่ากูก็ซักแล้วกูก็ ไว้หั่นติ๊บม้วนเก่าม้วนใหญ่นี่
เอาเขาเมื่อให้ยายซักลูกว่าซั่นแม่ว่า
สีหน้าเพิ่นเฮ็ดหยัง
อืม
สีหน้าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ใส่มันเป็นหยังสองติ๊บนั่น
บอกว่าใส่มันเบิด
อ้าวตรงไหนตัวนั้น
อือเด้อ
อืมอยู่พุ่น
อืมนั่นสีหน้าเพิ่นอีกแล้ว
ซื้อกับยายลิ้นคนละสองหน่วยมื้อเช้านี่
หน่วยเท่าไหร่
หน่วยละร้อยหกสิบมันมันขายหน่วยละร้อยแปดสิบยายลิ้นเราเลยต่ออืมก็
หน่วยใหญ่บ่
มันคือหลายคนมากันนั่นนั่นเด้หอยอยู่นั่นไหม
ธรรมดานี่ล่ะ ต่ออีกต่อหน่วยละร้อยห้าสิบก็บ่ให้ ดังว่าสี่หน่วยว่าหั่นข่อยบ่ได้หยังน่ะ ยายลิ้นก็ว่าจากร้อยแปดสิบกูต่อได้ร้อยหกสิบนวล ก็เลยร้อยหกสิบเลย
ข้อยว่าเฮ็ดเรือนข้อยแล้วข้อยจั่งสิหาซื้อซั่น
อืม เครื่องครัว
นั่นละ เที่ยแขกไปไทยมา
แม่น
บ่มีใส่ให้เพิ่นกิน
พกมานำเด้อว่าจ้ะ ใครมาเยี่ยมพกมานำว่า
ให้มาเยี่ยมกับพวกที่เผา
จานกับพกมานำ
บ้าน บ้านข่อยบ่มีติ๊บข้าว
บ้านข่อยบ่มีติ๊บข้าว
จานกับบ่มีใส่วางจ้ะ
ก็สิได้อย่างหัวเนาะ
บ้านข่อยบ่ทันได้มีติ๊บข้าว
ฮัลโหลแพ่ว่ามื้อนี้ข่อยสิไปเยี่ยมเด้อเออเอาจานกับข้าวมานำเด้อเด้อ
อืม ก็สิเป็นแต่อย่างหัวหมา
บ้านข่อยบ่ทันได้มี
โอ้บ่ไปดอกเขาเจ้าสิว่า
อืม
บ้านข่อยบ่ทันได้มีติ๊บข้าว
แล้วเจ้าก็สีหัวบ่า
แม่คันเจ้าออกไปกินข้าวนำข่อยเจ้าเอาติ๊บข้าวไปนำ
ข่อยว่ามีกับข้าวหั่น
ข่อยบ่มีติ๊บข้าว
เจ้าว่าเราสิมาอยู่บ่
มันได้อันนั้นแล้วบ่ล่ะ มันได้จักนาทีแล้วแล้ว
เจ้าว่าเราสิเข้ามาอยู่บ่
ที่เขามันก็สองสิบเลย
ข่อยย้านเรานอนอยู่พุ่นนำหมู่เจ้าเด้อเดี๋ยวนี้
ผู้ผู้นึงกับบ่เข้ามา
พี่น้องกินข้าวนำกัน เว้านัวหัวม่วนนำกัน ไปก่อนจ้าพี่น้อง